ทรงแม่เบี้ยค่ะ สวยมากสีน้ำตาลช็อกโกแลตแบบนี้รุ่นนี้เป็นทอยกโคนนะคะ ลูกค้าด้านหน้ายกโคนสวยแบบนี้ค่ะ ลักษณะผมคล้ายเลดี้ปลางนะคะ ลูกค้าแต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะสไลด์แบบทรงสวยมากเป็น volume แบบนี้ค่ะ ตามแบบความยาวจะอยู่ที่ 22-24 นะคะ ลูกค้ากำลังสวยค่ะ อยากได้สั้นอยากได้ยาวกว่านี้แจ้งได้ด้านหน้าไรผมรอบแบบนี้โคนยกสวยมากเน้นธรรมชาตินะคะเวลาใส่ค่ะ พี่คะอยากได้ไรผมเยอะไรผมน้อยแจ้งได้นะคะ ลูกค้าก็จะมีไรผมแบบนี้เลยค่ะ แจ้งได้เลยนะ ตัดลูกไม้ให้หน่อยได้ไหมได้นะคะ ลูกค้าเวลาใส่ค่ะ มัดจุกได้ทำทรงได้ไรผมบอกเลยค่ะว่าสวยมาก นอกจากที่ไรผมสวยแบบนี้แล้วนะคะ ลูกค้าบอกเลยค่ะว่ารุ่นนี้เนี่ยผมสวยมากนะคะ ลูกค้านี้เลยค่ะ เวลาลูกค้าใส่นะคะ ใส่ร้อนเบื่อค่ะ สามารถที่จะหวีได้หนีบตรงได้ด้านหลังก็จะเป็นสไลด์ volume แบบนี้นะคะ ลูกค้าไม่เรียบเกินไปค่ะ แล้วก็ไม่ลอนเกินไปนะคะ ลูกค้าใส่แบบนี้เบื่อหนีบตรงๆเลยได้ตามสะดวกนะคะ ไหมหวีง่ายนุ่มสวยสุดๆค่ะนี่เลยนะคะ ลูกค้าธรรมชาติมากนะคะสระใดได้ค่ะ ไหมทนร้อนนะคะ ลูกค้าเหมือนจริงมากไม่เงาค่ะสำหรับรุ่นนี้นะ ใครสนใจรับนะคะ ลูกค้าปกติค่ะ 3,590 บาท มีพร้อมส่งนะคะ ลูกค้าโปรเพียงแค่ 3,390 บาทค่ะ เวลาใส่นะคะแสกซ้ายแสกขวาได้ตามชอบค่ะ จะเห็นเป็นการทอแบบนี้นะ ทอด้านหน้าค่ะ ไรผมสวยมาก เสยแบบนี้ได้มัดจุกได้ตามชอบนะคะ เนียนสุดค่ะ สนใจสั่งได้เลยค่ะ มีพร้อมส่ง